คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับเสน่ห์มาอีกแล้วพี่น้อง ลงทงเมื่อนี้เข้าโคกเข้าป่าทงให้ทงนา พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีๆคือเก้าหันละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อท่านจะได้เอาไปใช้ ประโยชน์ ท่านที่อยู่ฝั่งลาวหรือทางประเทศใดก็ตามพี่น้องทางเวียดนามทาง เขมร หรือว่า ประเทศใดก็ได้พี่น้องที่ท่านฟังออก เพื่อมีประโยชน์ต่อท่านสมุนไพรตัวนี้ ก็เลยสิมานำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ผมนี่คือ ต้นตีนเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ ต้นพญา สัตบัน พี่น้องเอ้ยต้นตีนเป็ด ตีนเป็ดต้น กำลังออกช่วงนี้ช่วงนี้กำลังออกหมากออกผล นี่ครับผมหมากของเพิ่นยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ หมากของเพิ่นยาวๆเรียวๆแต่หลายคนยังบ่รู้เพราะว่าเพิ่นมีประโยชน์พี่น้องเพิ่นยังเป็นไม้มงคลเด้อพี่น้องเด้อนี่ไม้มงคลพี่น้อง เอาไปปลูกอยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นไม้มงคล คนนับหน้าถือตาพี่น้องเป็นไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อไม้ใหญ่ แต่เป็นไม้เนื้ออ่อนพี่น้องเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ที่ใช้ประโยชน์ของเพิ่นคือยางตัวนี้เลยพี่น้อง ยางขาวๆนี่แหละพี่น้องที่ใช้ประโยชน์ และมาเบิ่งระดับหนึ่งก่อนพี่น้องต้นไม้เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้ในบ้านจะเสริมสร้างบารมีพี่น้องนี่ จะเสริมสร้างบารมี เพื่อ ลด ขมพี่น้อง ซอยเจริญอาหารนะพี่น้องเด้อเปลือกของเพิ่นเนี่ย ช่วยเจริญอาหารลำต้นหรือเปลือกของเพิ่นช่วยเจริญอาหาร ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้ดีพี่น้องรักษาโรคเบาหวานได้ พี่น้องเอ้ย นี่ที่มีประโยชน์ของเพิ่น ผายหูอื้อหูอึง ให้เอายางของเพิ่นในยอดหูได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาละลายน้ำจะน้อยยอดหู ยางของเพิ่นเนี่ย แกปวดฟันก็เอายางของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอาสำลีมาจุ่มเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฟันมันเป็นยางแล้วพี่น้องให้ท่านเอาสำลีมาจุ่ม แล้วเอาไปอุดที่บ่งที่ท่านปวดฟันน่ะนะพี่น้องมันจะหายเด้อพี่น้องเด้อ ใบอ่อนของเพิ่นซอยเห็ดซาได้พี่น้องนี่ใบอ่อนของเพิ่น ไปที่มันป่งใหม่เลยพี่น้องเด้อ เอาไปส่งตากแห้งส่งเห็ดซา ดื่มพี่น้องใบอ่อนของเพิ่นนี่ แก้เลือดออกตามไรฟันพี่น้องใบเพิ่นนี่รักษาเลือดออกตามไรฟันหรือว่าโรคลักกระปิดลักกระเปิดอะไรพี่น้องซอย ต้มเห็ดซาและต้มทรงดื่มมันสิหายเด้อพี่น้องเด้อ แก้ไข้ แก้ไอ แก้หวัดได้ดีพี่น้อง ใบอ่อนของเพิ่นซอย ขับลม พี่น้องใบอ่อนของเพิ่นเนี่ย แก้อักเสบ ดอก แก้ไข้ตัวร้อนเด้อพี่น้องเด้อดอกของเพิ่นแต่ว่าดอกมันล่นมันร่วงมันโรยเบิดเลยพี่น้องดอกของเพิ่น ล่นเบิดเลยพี่น้อง แก้ไข้หวัด แก้ไอแก้หลอดลมอักเสบดอกของเพิ่นซอยแก้ไข้ตัวร้อนได้ดีเปลือกรักษาไข้มาลาเรียพี่น้อง ใครเป็นไข้มาลาเรียให้ท่านทากเอาเปลือกเพิ่นนี้ไปต้มกินแก้ไข้มาลาเรียพี่น้อง แก้โลหิตพิการ เปลือกแก้โรคท้องร่วงได้พี่น้องเปลือกของเพิ่นแก้โรคท้องร่วง แก้โรคบิด ลำไส้ติดเชื้อพี่น้อง เปลือกของเพิ่นไผ่ลำไส้ติดเชื้อให้ทากเอาไปต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อ ซอยขับลม สามารถซอยขับถ่ายพยาธิได้พร้อมพี่น้องขับฤดูของสตรี เป็นภายสตรี อันฤดูของสตรีบ่มาให้ต้มอยู่ต้มกินมันจะช่วยขับเลือดของสตรีได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ซอยขับน้ำคาวป่า ต้นเปลือกของเพิ่นซอยขับน้ำคาวป่า เปลือกต้นรักษาแผลผุพองพี่น้อง แผลผุพองเปลือกต้นเอามาฝนเอายางของเพิ่นทาพี่น้องหรือต้มอาบด้วยพี่น้องเด้อ แก้แผลผุพอง คันเป็นแผลน้อยก็เอาฝนทา เอาเปลือกฝนนี่ฝนทาและแผลผุพองท่านสิหายเร็วแล้วมันสิแห้งเร็วพี่น้อง ถ้าปลูกในบ้านนี่หาเอามาปลูกในบ้านนะพี่น้องเด้อ ต้นพญาสัตบรรณนี่ปลูกในบ้านจะเป็นไม้มงคล ให้คนนับหน้าถือตา ซอยเสริมสร้างบารมีพี่น้องเอ้ย คนหักคนหลง คนเชื่อคนศรัทธาอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเป็นไม้มงคล คือสิพากันหูจักอีดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าต้นตีนเป็ดเป็นแนวใด แต่ว่าอีกอย่างชนิดหนึ่งต้นตีนเป็ดอีกชนิดหนึ่งคือเป็นเครือ ชนิดหนึ่งเป็นเครือพี่น้องเอ้ย เป็นเครือแล้วมันสิ พวกแก้โรคแก้ปวดเมื่อยตัวนะอันนั้นตีนเป็ดเครือ ใบลักษณะเดียวกันนี่แหละพี่น้องคือว่าเขาเอื้นต้น เถาเอ็นอ่อนตัวนะ นี่แหละพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเด้อครับเด้อก่อนกินก่อนใช้สมุนไพรทุกตัวทุกท่าน ก็ให้ศึกษาดีๆ บางคนแพ้สมุนไพร บางคนบ่แพ้ ผู้หญิงมีครรภ์ก็ห้ามรับประทานเด้อพี่น้องเด้อ เพราะหยัง มันสิไปซ่อย มันสิไปขับ เลือดของสตรีพี่น้องเอ๋ย มันสิเฮ็ดให้ลูกเฮาแท้งได้ ข้อควรใช้ ข้อควรระวังก็ถามท่านผู้รู้ ก่อนกินก่อนใช้ก็ได้พี่น้อง เอากินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง ให้หายเจ็บหายไข้จากโรคจากภัยไข้เจ็บพี่น้อง ขอบคุณครับผม